กฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อม ในการทำงานเกี่ยวกับที่อับอากาศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาระสำคัญ ที่อับอากาศ Confined Space หมายความว่าที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด หรือไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับเป็นสถานที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำและมีสภาพอันตราย หรือมีบรรยากาศอันตราย เช่นอุโมงค์ถ้ำบ่อหลุมห้องใต้ดินห้องนิรภัย ถังน้ำมันถังหมัก ถังไซโลท่อเตาภาชนะหรือสิ่งอื่น ที่มีลักษณะคล้ายกัน สภาพอันตรายหมายความว่าสภาพหรือสภาวะที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายจากการทำงานโดยมีอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีวัตถุหรือวัสดุที่อาจก่อให้เกิดการจมลงของลูกจ้างหรือทับถมลูกจ้างที่เข้าไปทำงาน สอง มีสภาพที่อาจทำให้ลูกจ้างตกถูกกักหรือติดอยู่ภายใน สาม มีสภาวะที่ลูกจ้างมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากบรรยากาศอันตราย สี่ สภาพอื่นใดที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายภาพหรือชีวิตที่อธิบดีประกาศกำหนด บรรยากาศอันตรายหมายความว่าสภาพอากาศที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายจากสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ หนึ่ง มีออกซิเจนต่ำกว่าร้อยละ สิบเก้าจุดห้า หรือมากกว่าร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า โดยปริมาตร สอง มีก๊าซไอหรือละอองที่ติดไฟหรือระเบิดได้เกินร้อยละสิบของค่าความเข้มข้นขั้นต่ำของสารเคมีแต่ละชนิด ในอากาศที่อาจติดไฟหรือระเบิดได้ Low Flammable Limit หรือ Low Explosive Limit สาม มีฝุ่นที่ติดไฟหรือระเบิดได้ ซึ่งมีค่าความเข้มข้นเท่ากับหรือมากกว่าค่าความเข้มข้นต่ำสุดของฝุ่นที่ติดไฟหรือระเบิดได้แต่ละชนิด Minimum Explosive Concentration สี่ มีค่าความเข้มข้นของสารเคมีแต่ละชนิดเกินมาตรฐานที่กำหนดตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย ห้า สภาวะอื่นใดที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกาย หรือชีวิตตามที่อธิบดีประกาศกำหนด นายจ้างจะทำป้ายแจ้งข้อความว่าที่อับอากาศอันตรายห้ามเข้า ให้มีขนาดมองเห็นได้ชัดเจนติดตั้งไว้โดยเปิดเผยบริเวณทางเข้าออกของที่อับอากาศทุกแห่ง สำหรับที่อับอากาศ ซึ่งต้องมีอุปกรณ์เฉพาะในการเปิดทางเข้าออกให้นายจ้างจัดให้มีมาตรการควบคุมเพื่อความปลอดภัย ในการเปิดทางเข้าออกและต้องติดป้ายแจ้งข้อความดังกล่าวด้วย ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างและบุคคลใดเข้าไปในที่อับอากาศยกเว้นนายจ้างได้ดำเนินการให้มีความปลอดภัยตามกฎกระทรวงนี้แล้ว และลูกจ้างหรือบุคคลนั้นได้รับอนุญาตจากผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการอนุญาตและเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ ห้ามนายจ้างอนุญาตให้ลูกจ้างหรือบุคคลใดเข้าไปในที่อับอากาศ หากนายจ้างรู้ว่าหรือควรรู้ว่าลูกจ้างหรือบุคคลนั้นเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคหัวใจหรือโรคอื่นที่แพทย์เห็นว่าการเข้าไปในที่อับอากาศอาจเป็นอันตรายต่อบุคคลนั้น ให้นายจ้างจัดให้มีการประเมินสภาพอันตรายในที่อับอากาศ หากพบว่ามีสภาพอันตรายนายจ้างต้องจัดให้มีมาตรการควบคุมสภาพอันตรายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อลูกจ้าง และให้นายจ้างเก็บหลักฐาน การดำเนินการไว้ณสถานประกอบกิจการหรือสถานที่ทำงาน เพื่อให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้ ให้นายจ้างจัดให้มีการตรวจวัดบันทึกผลการตรวจวัด และประเมินสภาพอากาศในที่อับอากาศก่อนให้ลูกจ้างเข้าไปทำงาน และในระหว่างที่ลูกจ้างทำงานในที่อับอากาศ หากพบว่ามีสภาวะที่เป็นบรรยากาศอันตรายให้นายจ้างดำเนินการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามบุคคลใดเข้าไปในที่อับอากาศ สอง กรณีที่มีลูกจ้างอยู่ระหว่างการทำงานในที่อับอากาศ ให้นำลูกจ้างออกจากบริเวณนั้นทันที สาม ประเมินและค้นหาสาเหตุของการเกิดบรรยากาศอันตราย สี่ ดำเนินการเพื่อทำให้สภาพอากาศในที่อับอากาศนั้น ไม่มีบรรยากาศอันตรายเช่นการระบายอากาศ หรือการปฏิบัติตามมาตรการอื่น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานแก่ลูกจ้าง ทั้งนี้ให้นายจ้างเก็บบันทึกผลการตรวจวัดการประเมินสภาพอากาศ และการดำเนินการเพื่อให้สภาพอากาศ ในที่อับอากาศไม่มีบรรยากาศอันตรายไว้ณสถานประกอบกิจการหรือสถานที่ทำงาน เพื่อให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้อย่างน้อยหนึ่งปี หากนายจ้างได้ดำเนินการตรวจวัดบันทึกผลการตรวจวัดและประเมินสภาพอากาศ ในที่อับอากาศแล้ว ที่อับอากาศยังมีบรรยากาศอันตรายอยู่แต่นายจ้างมีความจำเป็นที่จะต้องให้ลูกจ้างหรือบุคคลใดเข้าไปในที่อับอากาศที่มีบรรยากาศอันตรายนั้น ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างหรือบุคคลนั้นสวมใส่ หรือใช้อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่เหมาะสมกับลักษณะงานและใช้อุปกรณ์การทำงานชนิด ที่ทำให้บุคคลดังกล่าวทำงานในที่อับอากาศได้โดยปลอดภัย กรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในที่อับอากาศ นายจ้างต้องจัดให้มีลูกจ้าง ซึ่งได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัย ในการทำงาน ในที่อับอากาศตามจำนวนหนึ่งคนหรือหลายคนตามความจำเป็นเป็นผู้ควบคุมงานประจำในบริเวณพื้นที่ทำงานตลอดเวลาเพื่อทำหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จะทำแผนการปฏิบัติงานและการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น จากการทำงาน และแผนช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงานในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน และปิดประกาศหรือแจ้งให้ลูกจ้างทราบเป็นลายลักษณ์อักษร สอง ชี้แจงและซักซ้อมหน้าที่ความรับผิดชอบวิธีการปฏิบัติงาน และวิธีการป้องกันอันตราย ให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ สาม ควบคุมดูแลให้ลูกจ้างใช้เครื่องป้องกันอันตรายและอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัย ส่วนบุคคล และให้ตรวจตราอุปกรณ์ดังกล่าว ให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะใช้งาน สั่งให้หยุดการทำงานไว้ชั่วคราวในทันที ในกรณีที่มีเหตุซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อลูกจ้างหรือลูกจ้างแจ้งว่าอาจเกิดอันตราย จนกว่าเหตุนั้นจะหมดไปและหากจำเป็นจะขอให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ ในการอนุญาตตามข้อ สิบเจ็ด ยกเลิกการอนุญาตให้ลูกจ้างทำงานในที่อับอากาศนั้นเสียก็ได้ ผู้ควบคุมงานตามวรรคหนึ่งอาจทำหน้าที่ควบคุมการทำงานในที่อับอากาศหลายจุด การทำงานในบริเวณพื้นที่เดียวกันในคราวเดียวกันก็ได้ทั้งนี้ ต้องสามารถมาถึงแต่ละจุดการทำงานได้อย่างรวดเร็วในทันทีที่มีเหตุฉุกเฉิน นายจ้างต้องดำเนินการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดให้มีอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลอุปกรณ์ช่วยเหลือ และช่วยชีวิตที่เหมาะสมกับลักษณะงานตามมาตรฐานที่กำหนดตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานและต้องควบคุมดูแลให้ลูกจ้าง ซึ่งทำงานในที่อับอากาศและผู้ช่วยเหลือสวมใส่ หรือใช้อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลและอุปกรณ์ช่วยเหลือและช่วยชีวิตนั้น สอง จัดให้ลูกจ้างซึ่งได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัย ในการทำงาน ในที่อับอากาศหนึ่งคนหรือหลายคนตามความจำเป็นเป็นผู้ช่วยเหลือพร้อมด้วยอุปกรณ์ช่วยเหลือและช่วยชีวิตที่เหมาะสมกับลักษณะงานคอยเฝ้าดูแลบริเวณทางเข้าออกที่อับอากาศ โดยให้สามารถติดต่อสื่อสารกับลูกจ้างที่ทำงานในที่อับอากาศและช่วยเหลือลูกจ้างออกจากที่อับอากาศได้ตลอดเวลา นายจ้างต้องจัดให้มีสิ่งปิดกั้นที่สามารถป้องกันมิให้บุคคลใดเข้าหรือตกลงไปในที่อับอากาศที่มีลักษณะเป็นช่องโพรงหลุมถังเปิดหรือสิ่งอื่น ที่มีลักษณะคล้ายกัน กรณีที่ที่อับอากาศที่ให้ลูกจ้างทำงานมีผนังต่อหรือมีโอกาสที่พลังงานสารหรือสิ่ง ที่เป็นอันตรายจะรั่วไหลเข้าสู่บริเวณที่อับอากาศที่ทำงานอยู่ให้นายจ้างปิดกั้นหรือกระทำโดยวิธีการอื่นใดที่มีผลในการป้องกันมิให้พลังงานสารหรือสิ่งที่เป็นอันตรายเข้าสู่บริเวณที่อับอากาศในระหว่างที่ลูกจ้างกำลังทำงาน นายจ้างต้องจัดบริเวณทางเดินหรือทางเข้าออกที่อับอากาศให้มีความสะดวกและปลอดภัย นายจ้างต้องประกาศห้ามลูกจ้างหรือบุคคลใดสูบบุหรี่ หรือพกพาอุปกรณ์สำหรับจุดไฟหรือติดไฟที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานเข้าไปในที่อับอากาศโดยปิดหรือแสดงไว้บริเวณทางเข้าออกที่อับอากาศ นายจ้างต้องจัดให้มีอุปกรณ์ฟ้าที่เหมาะสมในการใช้งานในที่อับอากาศและตรวจสอบ ให้อุปกรณ์ไฟฟ้านั้นมีสภาพสมบูรณ์และปลอดภัยพร้อมใช้งานในกรณีที่ที่อับอากาศนั้นมีบรรยากาศอันตรายที่ไวไฟหรือระเบิดได้ต้องเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดที่ไม่เป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดการติดไฟหรือระเบิดได้ นายจ้างต้องจัดให้มีอุปกรณ์ดับเพลิงที่เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ในจำนวนเพียงพอที่จะใช้ได้ทันทีที่มีการทำงานที่อาจก่อให้เกิดการลุกไหม้ ห้ามนายจ้างอนุญาตให้ลูกจ้างทำงานต่อไปนี้ในที่อับอากาศ หนึ่ง งานที่ก่อให้เกิดความร้อนหรือประกายไฟในที่อับอากาศเช่นการเชื่อมการเผาไหม้การย้ำหมุดการเจาะการขัดหรืองานอื่น ที่มีลักษณะคล้ายกัน สอง งานที่ใช้สารระเหยง่ายสารพิษหรือสารไวไฟ มิให้นำความในวรรคหนึ่งมาใช้บังคับกับกรณีที่นายจ้างได้จัดให้มีมาตรการความปลอดภัยตามกฎกระทรวงนี้ทั้งนี้ลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานอาจปฏิเสธการทำงานในคราวใดก็ได้หากเห็นว่าการทำงานในคราวนั้นไม่มีมาตรการรองรับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อลูกจ้าง ให้นายจ้างเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการอนุญาตให้ลูกจ้างทำงาน ในที่อับอากาศในการนี้ นายจ้างจะมอบหมายเป็นหนังสือให้ลูกจ้างซึ่งได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัย ในการทำงานในที่อับอากาศหนึ่งคนหรือหลายคนตามความจำเป็นเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการอนุญาตแทนก็ได้ ทั้งนี้ให้นายจ้างเก็บหนังสือมอบหมายไว้ณสถานประกอบกิจการหรือสถานที่ทำงานเพื่อให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้ นายจ้างต้องจัดให้มีหนังสืออนุญาตให้ลูกจ้างทำงานในที่อับอากาศทุกครั้ง โดยอย่างน้อยต้องมีรายละเอียด ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ที่อับอากาศที่อนุญาตให้ลูกจ้างเข้าไปทำงาน สอง วันเวลาในการทำงาน สาม งานที่ให้ลูกจ้างเข้าไปทำ สี่ ชื่อลูกจ้างที่อนุญาตให้เข้าไปทำงาน ห้า ชื่อผู้ควบคุมงาน หก ชื่อผู้ช่วยเหลือ เจ็ด อันตรายที่ลูกจ้างอาจได้รับและวิธีการปฏิบัติตนและการช่วยเหลือลูกจ้างออกจากที่อับอากาศในกรณีฉุกเฉินและวิธีการหลีกหนีภัย แปด ผลการประเมินสภาพอันตรายและบรรยากาศอันตราย เก้า มาตรการความปลอดภัยที่เตรียมไว้ก่อนการให้ลูกจ้างเข้าไปทำงาน สิบ อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนและอุปกรณ์ช่วยเหลือและช่วยชีวิต สิบเอ็ด ชื่อและลายมือชื่อผู้ขออนุญาตและชื่อและลายมือชื่อผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการอนุญาตตามข้อ หนึ่งเจ็ด สิบสอง ผลการตรวจสุขภาพของลูกจ้างที่ทำงานในที่อับอากาศโดยมีใบรับรองแพทย์ นายจ้างต้องเก็บหนังสืออนุญาตให้ลูกจ้างทำงาน ในที่อับอากาศไว้ณสถานประกอบกิจการหรือสถานที่ทำงานเพื่อให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้และให้ปิดหรือแสดงสำเนาหนังสือดังกล่าวไว้ที่บริเวณทางเข้าที่อับอากาศให้เห็นชัดเจนตลอดเวลาที่ลูกจ้างทำงาน นายจ้างต้องจัดให้มีการฝึกอบรมความปลอดภัย ในการทำงานในที่อับอากาศแก่ลูกจ้างทุกคนที่ทำงานในที่อับอากาศสอนวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องให้มีความรู้ความเข้าใจในทักษะที่จำเป็นในการทำงานอย่างปลอดภัยตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพร้อมทั้งวิธีการและขั้นตอนในการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์วิธีการและหลักสูตรที่อธิบดีประกาศกำหนดทั้งนี้ในกรณีที่นายจ้างไม่สามารถดำเนินการฝึกอบรมได้เองจะต้องให้นิติบุคคล ที่ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการ นายจ้างต้องเก็บหลักฐานการฝึกอบรมความปลอดภัย ในการทำงาน ในที่อับอากาศไว้ณสถานประกอบกิจการหรือสถานที่ทำงานเพื่อให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้